ที่มันไม่ได้
โหก็ไปลองใส่ตัวอ่อนทำอะไรไม่ได้มันก็อาจจะแบบเราเครียดด้วยแล้วเราก็แบบต้องกำหนดว่าแบบต้องใส่ปีนี้ปีนั้นมีลูกปีนี้แล้วจะดีส่งเสริมเราที่เกิดปีหมาอะไรเงี้ย เหมือนแบบเราก็แอบเครียดเราด้วยความที่เราอายุมันก็ไม่ใช่น้อยด้วยแบบพอผสมมาตัวอ่อนเกรดก็ไม่ค่อยโอเคฝังไปก็เลยไม่ติด
กี่รอบครับ
สามรอบแล้ว
เรียกว่าตอนนี้ปล่อยให้เป็นตามธรรมชาติเลย
เป็นทามธรรมชาติมาก็มาไม่มาก็ไม่เป็นไรค่ะ
อย่างแต่ละรอบบีบมือยังไงในเมื่อพอมันผลออกมาไม่เป็นตามที่เราต้องการ
อ๋อเขาก็จะปลอบเราแต่ส่วนใหญ่จันจะเป็นคนแพ้ฮอร์โมนมากก็จะแบบจะสวิงมากเหวี่ยงมากอะไรเงี้ยก็สงสารสามีเหมือนกันแหละเวลาแบบ ช่วง take ฮอร์โมนอะไร
เออที่จริงถามหมอไหมมันเกิดจากสาเหตุอะไรในเมื่อพอมาฝากไข่แล้วมันก็จะมีไข่ดีไข่แข็งแรงไข่แก่
ก็อายุอ่ะ
จะมีตั้งเป้าไว้ไหมคะว่าเมื่อไหร่ที่แบบพอละ
อีกสองปีค่ะ
อ่า
ก็คือถ้าสี่สิบห้าไม่มีก็คือปิดอู่เลย
แล้วเคเขารู้สึกไงกับความแบบเหมือนเราสองคนหวัง
คือจริงๆอ่ะด้วยความที่การแพทย์สมัยเนี้ยจริงๆอายุเยอะก็มีลูกได้นะ
อ่ะใช่ใช่ใช่
แต่จันน่ะแค่กลัวว่าเราจะคุยกับเขาไม่รู้เรื่อง
อ๋อห่างกัน
เพราะเด็กสมัยนี้เอาจริงเด็กสมัยนี้แบบน้องๆที่มาเล่นซีรีส์แบบเวลาคุยกันก็คือตามเขาไม่ค่อยทันก็เลยแบบมีลูกแล้วเราก็กลัวแบบเราเราจะคุยกับเขาไม่รู้เรื่องเพราะแบบเดี๋ยวนี้ทุกอย่างเขาก็คืออยู่ในมือถืออยู่ในออนไลน์อะไรเงี้ยก็คิดว่าถ้าอีกสองปีไม่มีก็ ก็คือไม่มีแล้วเพราะว่าไม่น่าจะวิ่งตามลูกทันอยากจะไปส่งลูกที่โรงเรียนแล้วคุณแล้วเออคุณแม่ไม่ใช่คุณยายมาส่งหรอคะอะไรอย่างเงี้ย
อ่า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  อ่าจริงๆพอมันไม่สำเร็จมีหมอเขาได้บอกไหมครับว่าครั้งนี้เพราะอะไรนอกจากนอกจากด้วยอายุเราแล้ว
บุญอุ้มสมมั้ง <laughs> ก็แบบมันอาจจะยังไม่ถึงเวลาของเราอะไรอย่างเงี้ย
เออ
อ๋อมันก็หลายอย่างฮอร์โมนความเครียดอะไรอย่างเงี้ยแต่จันก็คือพยายามแล้วมูก็มูแล้วอะไรอย่างเงี้ยก็เลยคิดซะว่าอ๋ออ๋อไม่เป็นไรอะไรอย่างเงี้ยอาจจะไม่มีใครที่แบบ คู่ควรเออเขาเรียกว่าไงนะเกิดมาแล้วแบบ
สัมพันธ์การ
บุญสัมพันธ์กันอะไรอย่างงี้
อ่าอ่าจริงๆเรามีไปดูดวงไหม
ฉ่ำค่ะดูดวง
ว่าเราจะแบบ มีลูกไหมหรือว่ายังไง
เขาบอกจะมีไหม
มีเขาเขาบอกว่าแล้วแต่เรา เขาบอกว่าแล้วแต่เรา
อ่าอ่า
มีแบบเด็กเด็กหญิงเรามาเกิดอยู่อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
เขามีแนะนำเทคนิคต้องไปทำไหมไหนเมื่อบอกว่ามีเด็กหญิงรออยู่ต้องไปทำอะไรเสริมไหมคะ
อืม จริงๆก็ไหว้เสริมอะไรมาแล้วแต่ว่าก็คือยังไม่มาจันก็เลยแบบเออไม่รู้จะทำไงก็ไม่อยากเครียดแล้วก็คือมาก็มาไม่มาก็แบบไม่เป็นไรก็ใช้ชีวิตสบายดี
เออ อ่าแต่พอฟังจากสิ่งที่จันเล่ามาจันต้องเสียน้ำตาตลอดเลยนะเพราะดูจากหน้าเรา
มันจะเสียน้ำตาสองครั้งแรกค่ะครั้งที่สามเราเริ่มมีภูมิต้านทานอะ
อืม
ไม่ติดก็ไม่เป็นไรทำใจไว้แล้วใช่
อืมอย่างอันนี้คือกระบวนการธรรมชาติเลย
ไม่เคยธรรมชาติเลยค่ะ
ที่ผ่าน
ที่ผ่านมา
ที่ผ่านมาไม่เคยธรรมชาติ
มา
แล้วหลังจากนี้
เลย ธรรมชาติ ก็มีแต่ว่า
อ๋อตบมือ
<laughs> หมายถึงว่าธรรมแบบจริงจังแบบที่เราจะเอาแบบอ๋อปีมังกรปีอะไรที่ผ่านมาอย่างเงี้ยมันไม่ได้ธรรมชาติไง
อ่ะ อ่า
อ๋อ
อ๋อเพราะตอนตอนนั้นมันวิทยาศาสตร์ด้วยแล้วก็ไสยศาสตร์ด้วยเพื่อที่จะให้ตรงเทรนด์
รู้งี้ก็คือธรรมชาติแต่แรกอาจจะได้ไปแล้วไง
อ่า
อะไรอย่างเงี้ย
แต่ตอนนี้สองปีที่เหลือคือธรรมชาติอย่างเดียวแล้ว
ใช่ค่ะก็กะว่าจะธรรมชาติอย่างเดียวมาก็มาไม่มาก็ไม่เป็นไร
แล้วร่าง ร่าง ร่างกายเราตอน
ค่อยไปตรวจค่อยไปตรวจคมตรวจ ความสมบูรณ์เอาทีหลังเพราะก่อนหน้านี้เราก็แบบเอออายุแบบมากกว่าสามสิบหกเดี๋ยวมีลูกเดี๋ยวจะเป็นดาวเดี๋ยวอะไรอย่างเงี้ย
เอออ่ะ
แต่พอมาเริ่มจุดจุดหนึ่งแล้วก็แบบเออมีไปก่อนเดี๋ยวค่อยไปตรวจแต่ก็คือยังไม่มีไง
อ่ะแต่ตอนแต่
สามีท้อด้วยไหมคะพี่จัน
สามีอ๋อก็ไม่ท้อหรอกสามีก็คือตามใจ เพราะว่าสุดท้ายแล้วเราก็คือเป็นคนฉีดไง
อ่าอ่าแต่ใน
อะไรอย่างเงี้ย
part ของเรากับสามีแข็งแรงแค่ไหนเข้ามาพอไปเช็ค
อุ้ยแข็งแรงแข็งแรง เราดูข้างนอกแข็งแรงสุขภาพร่างกายแข็งแรงแต่เราก็ไม่รู้ว่าข้างในเรามันมีอะไรหรือเปล่านะแต่ตรวจดูแล้วนะมดลูกจัดอะไรเงี้ยก็ปกติดีนะ
ใช่ใช่ อ่าอ่าจริงๆมีคุยกับ เทพเจ้าไหมหรือคุยกับอะไรบอกว่าขอให้มาหรือว่าอะไรอย่างนี้ไหม
อ๋อแต่จันนะคุยว่าแบบถ้าเกิดมาก็อยากให้เป็นแบบคู่บุญบารมี ถ้าเป็นคู่กรรมไม่เอา
โอ้
หรือฉันอธิษฐานแบบนี้ก็ไม่รู้ค่ะคุณผู้ชม
มันมันก็เลยยากเลยเหรอ
เออมันก็เลยยากเลยอ่ะ
เพราะว่าก่อนหน้านี้เราต้องเอา
หรือเปล่า
match ให้ตรงกับปีเกิดเพื่อจะส่งเสริมกันอีก
เรื่องเยอะ
สามีมีบอกไหมว่าลดสเกลลงมาสเปค
เออเนาะยังไม่เห็นว่าอะไรนะนางก็เห็นด้วยนะ แบบเออก็มีปีจะได้ส่งเสริมกันแต่ว่าจันก็อธิษฐานตลอดแบบถ้ามีก็อยากให้เป็นแบบคู่บุญบารมีอ่ะไม่อยากเป็นคู่เวรคู่กรรมอ่ะนึกออกป่ะ
อ่า ตอนนี้มันต้องทำชีวิตยังไงเพื่อให้สดใสงดรับงานหรือว่าอะไรหรือ
ไม่ได้งดรับงานรับงานค่ะ แต่ว่าไม่มีละครนะคะ ช่วงนี้นะคะ
เออ
ก็ติดต่อเข้ามาได้นะคะ ยังรออยู่
แสดงว่าพี่จันก็ได้รับผลกระทบเหมือนกันสำหรับวงการบันเทิงที่มันซบเซา
จันว่ามีทุกคนได้รับผลกระทบหมด ก็มาซบเซาจริงปกติละครก็แบบเปิดหลายเรื่องใช่ป่ะอันนี้ก็แบบเออชะลออะไรอย่างเงี้ย คนที่แบบติดต่อมาว่าแบบจะเปิดก็คือ ก็ทุกคนก็ชะลอหมดอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าแบบ เอาจริงเดี๋ยวนี้คนก็ทุกคนค่ะใครที่ติดตามอยู่คุณกลับมาดูละครกันเยอะๆนะคะจั๊กจั่นก็จะได้มีงานนะคะ มีมีละครจ้านะคะ ถ้าทุกคนหนีไปดูตามแพลตฟอร์มอื่นๆไปดูแบบหนังจงหนังจีนซีรีส์กันหมดจั๊กจั่นก็คือเหงาใจมากค่ะ คนในวงการก็คือเหงาใจมาก
แต่ก็จัดก็รู้นะเขาดูซีรีส์อะไรกันในเรื่องจริง
ใช่ จั๊กจั่นใช่ ใช่ไหมคะ
ก็เลยผันตัวเป็น TikToker เลยเหรอคะ
ฉันก็อยากหาทำไปเรื่อยอะแบบสนุกสนุกไม่อยากให้คนลืมหน้าเราอะไรเงี้ยเผื่อเขาแบบอุ้ยนึกถึงอะไรอย่างนี้
ตอนนี้ก็เลยพาลูกพาลูกมาทำเป็นด้วยกัน
อะไรเลย
TikTok เพิ่งเล่นได้สองวัน
เออมันเป็นยังไงครับพอเป็นเขาเรียกว่า
เออ
TikTok สาว TikTok มือใหม่
สาว TikTok มือใหม่กดผิดกดถูกมั่งมีวันหนึ่งโดนบล็อกไปเฉยเลยสองนาที เพราะว่าแบบ มันเสื้อมันแบบติดลืมติดกระดุมเราเรามือใหม่เราก็แบบต้องศึกษาว่าเขาห้ามพูดถึงแอปอื่นต้องพูดบ้านแดงบ้านเขียว
กด
คือยังเป็นมือใหม่ค่ะฝากติดตามด้วยนะคะ
ขอบคุณครับมาพี่จันจ้าอินเสิร์ตค่ะ